ฝรั่งป๊อป๊อเปียวจ้า
ฝรั่งป๊อป๊อเปียวจ้า
ฝรั่งป๊อกป๊อกเอจ้า
ฝรั่งป๊อป๊อเปียวจ้า
ฝรั่งป๊อป๊อเปียวจ้า
ฝรั่งป๊อกป๊อกเปียวจ้าเย้
ฝรั่งป๊อป๊อเปียวจ้า
ชื่อภาษาลาหู
ของอันนี้
ใช่ลากาชู
ลากาชู ลากาชูเป็นอะไร
เครื่องเป่า ไม่เคยทำให้ใครดูนะเนี่ย ลูกโชคดีมากที่มาเห็นเขา
เก่งจังเลย
แววเสียงคลุยครางเหมือนนางร้องไห้ ฟังแล้วแสนเศร้าใจ
ลองได้ไหม
ยอดล่อยังก็เป่าให้ได้นะ
โอเคอันนี้
ปิดเปิดปิดเปิด
ยังไง
<laughs> ไม่ดังหรอ
พี่ครับ
สอนหน่อยเป่าไม่ออกห้ามหมาเปียกโอ
ทำปากยังไง
ดูดีๆนะ หุบปากหน่อย ให้เสียงให้เป่าเสียงลงไปข้างล่างนี่
โอเค so อย่างนี้
<laughs>
ลูกว่า ไม่มีทางที่จะเป่าได้
มาแล้ว
เดี๋ยวไปหาเป่าที่บ้านดีกว่า
เขาเรียกร้องให้แฟนเข้ามาเป่าให้ฟังเพราะว่าเขาบอกว่าแฟนเขาเป่าเก่งกว่า
จริงเหรอ
ครับผมชื่อนาดอ
นาดอ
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 เป็นภรรยาของพี่จแล พอก่อนเนาะ
ก็แปลว่า
อันนี้เป็นเพลงที่สำหรับหนุ่มสาวจีบกัน
อ๋อเขาจะใช้เพลงนี้
ใช้เพลงนี้จีบ
แววเสียงครุยใครครวญหวนดังวิเวก
อโปจา
โปจาก
อโปจา โอเค
ไป
อุ้ย
ทางนี้ทางนี้
เป่ายากนะ
เป็นไงฝรั่งป๊อกป๊อก
สนุกครับพี่
สนุกนะ
สนุก
ต่อไป
ม่วนขนาด
ม่วนดีเนาะ
ม่วน
เต้เต้จับพี่
เชชลา
เชชลา
เชชลา อันนี้เยอะไหมครับ
ไม่เยอะไม่เยอะ
อ๋อ no มีอีก ดูสิอันนี้ประมาณ1 ชั่วโมง
ได้เยอะกูชีวิตเต็มเต็มหรอ
ต้องเต็มนี่เขาบอก
ต้องเต็มต้องใช้เวลา1 อาทิตย์ นาน
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงได้
2 ชั่วโมงได้แล้ว
อ๋อพี่เก่งกว่าผม ดูตะกร้าลูก เห็นบริมันช้านะแต่ดูตะกร้าคนอื่น ความสามารถของลูกคงไปไม่ถึง แต่ก็ยังแปลกได้นะ
ฝรั่งป๊อกป๊อกโบจ้า
ฝรั่งป๊อกป๊อกกระโบจ้า
ลุกไปดูวิธีทำชา
ครับ
เขาเรียกการทำชาแบบโบราณ
ครับไม่ใช้เครื่อง
ไม่ใช้เครื่องใช้มือนวด
ไปดูกัน
ไปดูเลย
ของฝรั่งบอกมี
มีนิดเดียว
มีอันนี้
มีแค่นี้เหรอ
อันนี้นิดเดียวไหม
โอเคนิดเดียวใส่เข้าไป
ก็ทำอะไร
แต่แล้วก็จะจุดไฟ
อันนี้จะช่วยทำให้มันแห้ง
เขาเรียกคั่วก่อน
คั่ว
ใช้คั่วก่อน พร้อมแล้วที่จะเอาไปนวด
คั่วเสร็จแล้ว
ครับผม
โอเค
ใส่ตรงนี้เลย
โอ้ยมันหนักนะ
หนักเหรอ
โอ้ย
โอเคใส่ให้หมดครับ
ครับครับครับแป๊บนึง
ง่ายไหม
ง่ายจบแค่นี้แล้วก็ ตากแห้งนะครับ
ก็ขายได้เลย
ได้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่สื่อประจำว่า มีคนมาแค่ไหนที่ต้องทำงานก่อนที่จะเดิมแค่ชาหนึ่งแก้วนะครับ
คือเขาเรียกไอ้จักคือ
จักคือ
เต้นจักคือ
มีความหมายไหมจักคือ
จักคือก็คือแปลว่าเต้นภาษาลาหู
โอเคจักคือ
คือเราจะเต้นปีละครั้ง ช่วงปีใหม่
ลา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  ลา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  ลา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  พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องใจคนนี้ได้ก่อน
Boom, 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 boom.